ในเดือนนี้ดวงชะตาของชาวปีระกาไก่ มีแนวโน้มที่จะเป็นดังนี้ ด้านการงาน ชาวปีระกาจะได้รับโอกาสที่ดีในงานที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ หรืองานที่ต้องใช้การแสดงออก 2 นี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นโครงการใหม่ หรือการปรับปรุงแผนงานเดิม โดยเฉพาะในช่วงต้นปีถึงกลางเดือนพฤษภาคมคุณอาจพบกับผลลัพธ์ที่ดีจากความพยายามในการทำงาน 7 อย่างไรก็ตามควรระวังการตัดสินใจที่ผิดพลาด และควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือผู้มีประสบการณ์ในสายงานของคุณ 7 ตัวอย่างเช่นหากคุณเป็นนักออกแบบกราฟิกคุณอาจได้รับโปรเจกต์ใหม่ ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์สูงหรือหากคุณเป็นนักการตลาดคุณอาจมีโอกาสได้นำเสนอแคมเปญใหม่ ที่สร้างสรรค์ และน่าสนใจ การทำงานร่วมกับผู้อื่นจะช่วยให้คุณได้รับความคิดเห็นที่หลากหลาย และเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จ 7 ด้านการเงิน การเงินของชาวปีระกาในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีช่วงต้นปีถึงกลางเดือนพฤษภาคมคุณจะเก็บออมเงินได้มากขึ้น ส่วนช่วงหลังเดือนพฤษภาคมความมั่นคงทางการเงินจะมีมากขึ้นได้โชคลาภช่วงกลางปี 7 อย่างไรก็ตามในช่วงนี้การเก็บออมอาจไม่เด่นชัดนักแต่การเงินโดยรวมยังอยู่ในระดับที่ดี 7 ตัวอย่างเช่นหากคุณมีธุรกิจส่วนตัวคุณอาจได้รับคำสั่งซื้อใหญ่ หรือมีโอกาสขยายกิจการ ซึ่งจะช่วยเพิ่มรายได้และทำให้การเงินมั่นคงขึ้น 2 หากคุณทำงานประจำคุณอาจได้รับโบนัส หรือเงินพิเศษ จากการทำงานหนักในช่วงที่ผ่านมา 7 อย่างไรก็ตามควรระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นและหลีกเลี่ยงการลงทุนที่เสี่ยงเกินไป2 ยอดค้าขาย สำหรับชาวปีระกาที่ทำธุรกิจปีนี้เป็นปีที่ควรระมัดระวังโดยเฉพาะในเรื่องการลงทุน และการตัดสินใจครั้งใหญ่ 7 ช่วงต้นปีถึงเดือนมีนาคมธุรกิจอาจมีโอกาสพัฒนาได้ดีแต่หลังจากนั้น ควรหลีกเลี่ยงการทดลองหรือความเสี่ยงในรูปแบบใหม่ๆ และเน้นการรักษาสิ่งที่มีอยู่แล้ว ตัวอย่างเช่นหากคุณมีร้านค้าปลีกคุณอาจพบว่ายอดขายเพิ่มขึ้นในช่วงต้นปีแต่ควรระวังการขยายสาขาใหม่ หรือการลงทุนในสินค้าที่ไม่แน่นอน 7. การจัดการสต็อกสินค้าให้เหมาะสม และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าจะช่วยให้ยอดขายมั่นคง 7 สรุป โดยรวมแล้วดวงชะตาของชาวปีระกาในเดือนนี้ มีแนวโน้มที่ดีในด้านการงานและการเงินแต่ควรระวังการตัดสินใจที่เสี่ยง และใช้จ่ายอย่างมีกลยุทธ์การทำงานร่วมกับผู้อื่น และการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้น การเก็บออมเงินและการจัดการการเงินอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณรักษาสถานะทางการเงินให้แข็งแกร่ง จนถึงสิ้นปี 7 ในเดือนนี้ชาวปีระกาจะพบกับช่วงเวลาที่น่าสนใจและท้าทาย โดยเฉพาะในเรื่องความรักลองมาดูกันว่าดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไร สำหรับคนมีคู่ เดือนนี้คุณและคู่ครองจะได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น อาจมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันหรือทำกิจกรรมที่ทั้งคู่ชื่นชอบแต่ในช่วงกลางเดือนอาจมีเรื่องให้ต้องปรับความเข้าใจกันบ้าง เนื่องจากต่างฝ่ายต่างมีภาระงานที่หนัก ทำให้มีเวลาให้กันน้อยลง คำแนะนำสำหรับคนมีคู่คือควรพูดคุยสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาบอกความรู้สึก และความต้องการของตัวเอง ให้อีกฝ่ายเข้าใจหากมีปัญหาใดๆควรรีบปรึกษาหารือกันอย่าปล่อยให้ความไม่เข้าใจกันสะสม ช่วงปลายเดือน จะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์ดีขึ้นมีความเข้าใจกันมากขึ้นอาจได้รับของขวัญพิเศษ จากคนรักที่แสดงถึงความใส่ใจ สำหรับคนโสด ดวงความรักของชาวปีระกาที่ยังโสดในเดือนนี้ถือว่า น่าสนใจทีเดียว คุณจะได้พบเจอผู้คนใหม่ๆ ผ่านการทำงาน หรือกิจกรรมทางสังคมมีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่ถูกใจแต่อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจให้ค่อยๆศึกษานิสัยใจคอกันไปก่อน ช่วงกลางเดือนจะมีคนเข้ามาให้ความสนใจคุณเป็นพิเศษ อาจเป็นคนที่อายุมากกว่าหรือน้อยกว่าแต่มีความคิดความอ่านที่เข้ากันได้ดีการพูดคุยจะราบรื่น และรู้สึกสบายใจเวลาอยู่ด้วยกันแต่ควรระวังเรื่องการตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ให้ใช้เวลาทำความรู้จักกันให้มากพอ คำแนะนำสำหรับคนโสดคือควรเปิดใจให้กว้างแต่ก็ต้องมีวิจารณญาณในการเลือกคบหาอย่าด่วนสรุปหรือตัดสินใจเรื่องความรักเร็วเกินไปช่วงปลายเดือนอาจมีข่าวดีเรื่องความรักมีโอกาสได้พบคนที่ถูกใจ และมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดี สิ่งที่ควรระวังในเดือนนี้สำหรับทั้งคนมีคู่และคนโสดคือการใช้อารมณ์ตัดสินใจในเรื่องสำคัญ ควรใช้เหตุผลประกอบการพิจารณา และรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้าง โดยเฉพาะคนในครอบครัวที่หวังดีต่อคุณ นอกจากนี้ยังควรระวังเรื่องการสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดีย เพราะอาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายควรพูดคุยกันแบบเห็นหน้าหรือพูดคุยทางโทรศัพท์จะดีกว่าจะช่วยลดความเข้าใจผิดที่อาจเกิดขึ้นได้ สำหรับการเสริมดวงความรักในเดือนนี้แนะนำให้ทำบุญด้านการศึกษาหรือช่วยเหลือเด็ก และผู้สูงอายุจะช่วยให้ชีวิตรักราบรื่นขึ้นและมีเสน่ห์ดึงดูดคนรอบข้างมากขึ้น โดยสรุปแล้วเดือนนี้ถือเป็นเดือนที่ดีสำหรับเรื่องความรักของชาวปีระกาทั้งคนมีคู่และคนโสดแต่ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้อารมณ์ และการสื่อสารหากทำได้ตามคำแนะนำรับรองว่าชีวิตรักจะราบรื่น และมีความสุขตลอดทั้งเดือน